สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้ว เค้กนะคะ พรพันธ์เจ้าของโครงการหมู่บ้านดิฟเฟอเรนต์นะคะ บ้านสวยๆหลังเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่โครงการของเรานะคะ ก็ตอนนี้นะคะจะเป็นบ้านแบบนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็ราคาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 1,990,000 บาทนะคะ วันนี้มาให้ ความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับ พอดีมีหลายคนถามมานะคะ หลายคนสนใจนะคะ หัวข้อที่ว่า เงินดาวน์0 บาท เงินดาวน์0 บาทมีจริงไหมนะคะ บ้านใหม่หรือมือสองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตแชร์ลงเพจตัวเองก่อนสักครู่เดียวนะคะ ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงคลื่นกันก่อนนะคะ ผ่อนคลายนะคะ ก่อนนอน สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้ว เอาละค่ะมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะที่เขียนหัวข้อไลน์เอาไว้นะคะว่า เงินดาวน์0 บาทนะคะ มีจริงหรือไม่นะคะสำหรับบ้านหนึ่งสำหรับบ้านมือหนึ่งพูดผิดนะคะ สำหรับบ้านมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ ก็มาดูกันเลยนะคะ เงินดาวน์0 บาทนะคะมีจริงนะคะแต่ว่าไม่ใช่ทุกโครงการนะคะอันนี้ไม่ได้พูดถึงโครงการของเรานะแต่โครงการของเราก็มีนะคะ อันนี้จะพูดถึงทั่วๆไปนะเดี๋ยวอธิบายก่อนนะ อธิบายก่อนว่า เงินดาวน์0 บาทมีจริงไหมนะคะระหว่างบ้านมือหนึ่งหรือมือสองเรามาพูดบ้านมือหนึ่งก่อนนะคะ บ้านมือหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้ว สามารถถามที่โครงการได้เลยนะคะ ว่า ราคาประเมินเนี่ยได้ 100% ไหมนะคะถ้าหากว่าเพราะว่าที่โครงการจริงๆแล้วก่อนที่เขา จะให้ จะทำการขายนะคะจะมาเสนอกับลูกค้าหรือว่าจะมีคนจับจองเนี่ย เขาจะประเมินเบื้องต้นแล้วนะคะเขาจะคุยกับทางธนาคารเรียบร้อยแล้วเขาจะประเมินเบื้องต้นแล้วเขาจะรู้อยู่แล้วว่าบ้านในโครงการเขาเนี่ยราคาจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะแล้วมันได้ 100% ของราคาขายที่เขาขายอยู่หรือไม่นะคะยกตัวอย่างเช่น เอาโครงการเราแล้วกันนะคะยกตัวอย่างโครงการเรานะคะเป็นบ้านหลังนี้นะคะบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ2ห้องนอน1ห้องน้ำจอดรถได้2คันนะคะ ราคาส่วนใหญ่ของหลายๆโครงการของเรานะตอนนี้อยู่ที่ 1,990,000 บาทนะคะ ถามว่า กู้ได้ 100% ไหมต้องมีเงินดาวน์ไหมนะคะดาวน์0 บาทไหมนะคะ ถ้าเป็นของโครงการเรานะคะกู้ได้ 100% นะคะไม่ต้องดาวเลยนะคะฟรีดาวแต่ถึงแม้ราคาบ้านนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวดีๆแล้วก็ข้อมูลดีๆนะคะ สำหรับโครงการของเรานะคะกู้ได้ 100% นะคะแล้วก็ ฟรีเงินดาวน์อยู่แล้วนะคะ0 บาทนะคะแต่ว่าสำหรับหลายๆโครงการนะคะแต่ละโครงการจะแตกต่างกันนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะใช้เงินดาวน์0 บาทหรือว่าไม่ต้องการที่จะจ่ายเงินดาวน์เลยแม้แต่บาทเดียวต้องการที่จะซื้อบ้าน เรากู้ได้ 100% เพื่อนๆสามารถถาม ที่โครงการนะคะถามเจ้าของโครงการได้เลยนะคะ โทษทีค่ะ เพื่อนๆสามารถถามที่โครงการได้เลยไม่ว่าเพื่อนๆจะดีลกับใครนะคะ ดีลกับเซลล์หรือว่าเจ้าของหมู่บ้านนะคะ สามารถถามที่โครงการได้เลยว่า บ้านหลังเนี้ยที่เพื่อนๆจะซื้อเนี่ยกู้ได้ 100% ไหมนะคะเขาจะรู้อยู่แล้วเขาจะรู้ราคาอยู่แล้วนะคะแต่คราวเนี้ยนะคะนอกจากว่าบ้านโครงการเขาจะกู้ได้ 100% นะยกตัวอย่างเช่นโครงการเรานะคะ โครงการเราอยู่ที่ราคา 1,990,000 บาทถ้ากู้ได้ 100% ก็คือได้เต็มเลยนะคะก็คือ 1,990,000 บาทนะคะแต่เพื่อนเพื่อนคนหนึ่งเดินเข้ามานะคะแล้วก็ยื่นสลิปเงินเดือนยื่นอะไรให้ดูนะคะแล้วก็ถามว่าเขาเนี่ยจะใช้เงินดาวน์0 บาทได้ไหมนะคะก็แปลว่าเขาจะกู้ได้ 100% ตามราคาบ้านไหมนะคะในส่วนของตัวบ้านเนี่ยได้ 100% อยู่แล้วนะคะแต่ในส่วนของลูกค้านะคะคราวนี้ในส่วนของลูกค้าหรือผู้ที่ยื่นกู้นะคะผู้ที่ต้องการที่จะ เอาบ้านเข้าธนาคารนะคะ จะสามารถกู้ได้100ไหม จะสามารถฟรีดาวน์หรือใช้เงินดาวน์0 บาทได้ไหมอันนี้ต้องมาดูในส่วนของรายได้และภาระ ที่เขามีณตอนนี้นะคะก็คือ ปกติแล้วถ้าเงินเดือน 15,000 บาทไม่ว่าเงินเดือนเท่าไหร่ก็ตามค่ะตอนนี้เพื่อนๆมีเงินเดือนอยู่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆคูณ100เข้าไปเลยนะคะอันนั้นจะเป็นยอดนะคะยอดวงเงินกู้สูงสุดนะคะที่ธนาคารจะปล่อยกู้ให้สมมติว่าเพื่อนๆมีเงินเดือนอยู่ที่ 15,000 บาทธนาคารคูณ100เข้าไปใช่ไหมคะก็จะได้ 1,500,000 บาทธนาคารก็จะปล่อยกู้เพื่อนๆอยู่ที่ 1,500,000 บาทแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการซื้อบ้านหลังนี้นะคะของเค้กนะคะ บ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่ 1,990,000 บาทแต่เพื่อนๆกู้ได้ 1,500,000 บาทนะคะก็แปลว่าตรงนี้ ถึงแม้ว่าราคาประเมินตัวบ้านเนี่ยมันจะได้ 100% เต็มราคาเลยแต่ว่าเพื่อนๆมีรายได้น้อยกว่าราคาที่จะกู้ได้ คือเพื่อนๆมีรายได้ 15,000 บาทแล้วก็ สามารถกู้ได้อยู่ที่ 1,500,000 บาทซึ่งยอดมันจะต่างกันกับราคาตัวบ้าน ก็เลยทำให้ตรงนี้ส่วนต่างเนี่ย ทำให้เพื่อนๆไม่สามารถใช้เงินดาวน์ 0% หรือว่า0 บาทได้ส่วนต่างเนี่ย ส่วนต่างเนี่ยเพื่อนๆจะต้องจ่ายออกมาเป็นเงินดาวน์นะคะก็คือ นอกจากราคาตัวบ้านแล้วที่ว่าจะได้ ที่ว่าจะได้ เงินกู้ 100% หรือเปล่ายังอยู่ที่ตัวผู้กู้ด้วยนะคะว่า มีศักยภาพในการกู้มากน้อยเท่าไหร่นะคะ อันนี้อธิบายถึงความแตกต่างกันระหว่างตัวบ้านแล้วก็ ผู้ซื้อนะคะมายกตัวอย่างอีกอันนึงซึ่งจะเข้าใจได้ง่ายกว่าสมมุติว่า มีลูกค้ารายใหม่มานะคะ ต้องการซื้อบ้านหลังนี้ของเค้กนะคะบ้านเค้กอยู่ที่ราคา 1,990,000 บาทแต่ว่าลูกค้าท่านนี้ รายได้ต่อเดือนอยู่ที่เดือนละ 20,000 บาทนะคะ 20,000 บาทก็ step เมื่อกี้เลยนะคะก็คือคูณ100เข้าไปนะคะคูณ100เข้าไปก็จะได้2ล้านบาทนะคะ2ล้านบาทก็แปลว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยสามารถกู้ได้วงเงินสูงสุดถึง2ล้านบาทแต่ว่าบ้านเราราคาเพียงแค่1,990,000 บาท บ้านเราราคาเพียงแค่ 1,990,000 บาทนะคะก็แปลว่าลูกค้าท่านนี้สามารถกู้ได้ 100% โดยไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยแม้แต่บาทเดียวก็คือสามารถใช้เงินดาวน์0 บาทได้ใช่ไหมคะ เพราะว่า โดยตัวบ้านและราคาประเมินบ้านเนี่ยได้ 100% อยู่แล้วแล้วก็ เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าเนี่ยก็มีรายได้พอที่จะสามารถซื้อบ้านในราคา2ล้านบาทได้ซึ่งราคา2ล้านเนี่ยมันมากกว่าราคาตัวบ้านที่เราขายอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ 100% อย่างแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นกรณีนี้เทียบกับเมื่อกี้กรณีนี้ก็แปลว่า ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะกู้บ้าน 100% โดยไม่ใช้เงินดาวน์เลยนะคะเพื่อนๆก็จะต้องเข้าเงื่อนไข2ข้อนะคะข้อ1ก็คือราคาบ้านที่เพื่อนๆไปเลือกซื้อน่ะมันจะต้องกู้ได้100นะคะแล้วก็ข้อ2ก็คือ รายได้ของเพื่อนๆที่จะไปกู้ซื้อบ้านหลังนั้นน่ะก็จะต้อง มากพอที่จะ ซื้อบ้านหลังนั้นได้ทั้งหมดเพื่อนๆถึงจะสามารถกู้ได้100นะคะ มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางที่เขาก็จะบอกว่าดาวศูนย์อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย ตัวบ้านเขาที่ขายเนี่ยนะคะเขาไม่ได้กู้แบงค์ได้ 100% นะคะเขาอาจจะกู้แบงค์ได้ เพียงแค่ 80-90% นะคะ ก็แปลว่ามันจะมีส่วนต่างอยู่ต่อให้เพื่อนๆจะมีรายได้ที่สามารถซื้อบ้านได้ทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าตัวบ้านเขาจริงๆอ่ะเขาประเมินออกมา สามารถถามโครงการได้ค่ะว่าบ้านหลังนี้กู้ได้100ไหมนะคะเขาจะรู้อยู่แล้วนะ ถ้าหากว่า ตัวบ้านเขาเนี่ยราคาประเมินออกมาแล้วไม่ได้100ปกติจะไม่ได้100ได้แค่90 80อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆก็จะไม่สามารถใช้ จะไม่สามารถ ฟรีดาวหรือว่ากู้ 100% ได้ถึงแม้ว่ารายได้ของเพื่อนๆเนี่ย จะ มากพอที่จะซื้อบ้านหลังนี้ได้ ยกตัวอย่างละกันนะคะเพื่อนๆจะงง ยกตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่าบ้านหลังนี้ของเค้กนะคะ ก็ราคาเดิมเนาะ 1,990,000 บาทนะคะ 1,990,000 บาทแต่ว่า ทางแบงค์เนี่ย ไม่ได้ให้ 100% ทางแบงค์ประเมินราคาแล้วก็ให้ราคาไว้กับโครงการเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ที่ 80 อยู่ที่ 80 ถึง 90% นะคะอ่ะอยู่ที่ 90% ละกันนะคะอยู่ที่ 90% ไม่ได้หยิบเครื่องคิดเลขมาเดี๋ยวคิดในนี้เลยแป๊บเดียวนะ อยู่ที่ 90% นะ ก็ 1,990,000 นะคะ 1,990,000 แล้วก็ ก็ สมมตินะคะว่าถ้าบ้านหลังนี้นะคะของโครงการเราเนี่ย ราคาขายที่ 1,990,000 แต่ว่าทางแบงค์เนี่ยประเมินให้เพียงแค่ 90% นะคะ 90% เพราะฉะนั้นราคาที่แบงค์ให้กับบ้านหลังนี้นะคะก็อยู่ที่ 1,791,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นส่วนต่าง จะมีส่วนต่างใช่ไหมคะส่วนต่างระหว่าง 1.9 ล้านกับ 1.7 ล้านเนี่ยนะคะส่วนต่างตรงนั้นเป็นเงินดาวที่เพื่อนๆต้องจ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาบอกว่าดาว 0% อันนี้ต้องมาดูว่า นอกจากถามเขาแล้วว่า ตัวบ้านเนี่ยได้ 100% หรือเปล่านะคะ ก็ ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าเขา ไม่ได้100หรอกเขาได้90หรือ80อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องมาดูในส่วนลดนะคะว่าแล้วเขาให้ส่วนลดเท่าไหร่นะคะแล้วก็ส่วนลดเนี่ย มัน พอที่จะไปลดเงินดาวออกมาเป็น0 บาทหรือเปล่านะคะเพราะว่ามีหลายๆโครงการนะคะ ไม่บอกลูกค้านะคะหรือเขาก็ใช้แคมเปญโปรโมชั่นว่าดาว0 บาทฟรีดาวอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาบอกว่า เขาบอกว่าโครงการเขาเนี่ยสามารถกู้ได้100นะคะแต่พอไปยื่นกู้จริงๆแล้วนะคะโครงการเขาไม่ได้100ได้90 80ก็แปลว่าลูกค้าจะต้องจ่ายเงินส่วนต่างมาดาวนะคะแต่เขาก็มักจะอ้างว่าขึ้นอยู่กับรายได้ของผู้กู้นะคะแต่จริงๆแล้วมันไม่เสมอไปนะคะต้อง รายได้ของผู้กู้เนี่ยก็คือดูแบบที่เค้กบอกเมื่อกี้เลยนะคะถ้าหากว่าไม่มีการผ่อนชำระอะไรทั้งสิ้นนะคะก็ไม่ตัดเลยนะคะสามารถใช้ทั้งก้อนนั้นได้เลยนะ ก็คือ ถ้าหากว่าบ้านโครงการนั้นๆน่ะเขาใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ ไม่ค่อยโอเคนะคะไม่ค่อยได้มาตรฐานหรือว่า เนื้อที่น้อยกว่าที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะราคามันก็จะ drop ลงไปนะคะแบงก์เขาก็จะประเมินให้ ราคาประเมินต่ำลงมานะคะเขาก็จะไม่ให้100อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆซีเรียสตรงที่จะไม่ใช้เงินดาวน์ต้องการกู้ 100% นะเพื่อนๆก็ต้องเช็คก่อนนะคะหรือว่าถามเขาก่อนถ้าไม่แน่ใจนะคะก็ยื่นกู้ไปเลยนะคะโดยที่ยังไม่ต้องจองหรือว่า ถ้าเขาบังคับว่าจะต้องจองเพื่อนๆอาจจะเขียนไว้ที่ใบจองเลยนะคะว่า ถ้ากู้ไม่ผ่านคืนเงินจองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากู้ไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะคืนเงินจองให้นะคะ อันนี้เป็นกรณีบ้านใหม่นะคะบ้านมือหนึ่งนะแล้วเรามาดู เดี๋ยวสรุปในกรณีบ้านมือหนึ่งก่อนนะคะบ้านมือหนึ่งแล้วส่วนใหญ่นะคะจะกู้ได้ 100% นะมีที่กู้ไม่ได้100เนี่ยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะ เพียงแค่ไม่กี่โครงการนะคะก็คือเพื่อนๆต้องเช็คก่อนนะ ซึ่งถ้าไม่แน่ใจนะคะก็ไม่ต้องจองให้เขายื่นกู้เลยแต่ถ้าเกิดเขาไม่ยอมเขาจะให้เรา วางเงินจองก่อนแล้วค่อยยื่นเพื่อนๆก็เขียนหมายเหตุเอาไว้ด้วยนะคะให้เขาเขียนให้นะคะเขียนหมายเหตุเอาไว้ว่า ถ้าไม่ผ่านคืนเงินจองนะคะเพื่อนๆจะได้มาขอเงินคืนในกรณีที่มันไม่ได้ 100% จริงนะคะ คราวนี้มาดูบ้านมือสองนะคะเมื่อกี้นี้ที่ อธิบายเป็นบ้านมือหนึ่งนะคะเราก็มาสรุปง่ายๆตรงนี้นะสรุปว่าบ้านมือหนึ่งเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะกู้ได้100นะคะส่วนใหญ่จะกู้ได้ 100% ยกเว้นบางโครงการเท่านั้นเองนะที่กู้ไม่ได้100ถ้าโครงการไหนที่กู้ไม่ได้100เนี่ยก็แปลว่าวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อันนี้เพื่อนๆก็ต้องดูในรายละเอียดให้ดีก่อนนะคะ คราวนี้มาดู วิธีดูอีกวิธีหนึ่งนะคะว่าจะกู้ได้100หรือไม่นะคะส่วนใหญ่ที่เป็นแบรนด์ดังๆนะคะที่เป็นแบรนด์ดังๆที่เพื่อนเพื่อนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะตัวนี้ปกติแล้วจะกู้ได้ 100% เลยนะคะก็ลองถามกับฝ่ายขายหรือว่า คนนั้นๆที่เพื่อนๆติดต่อก็ได้นะคะ คราวนี้มาดูในส่วนของบ้านมือสองนะคะถ้าหากว่าเขาบอกว่า ดาว 0% นะคะกู้ได้100นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วบ้านมือสองนะคะจะกู้ไม่ได้100นะคะ มันจะแตกต่างกันนะสัดส่วนอย่างเมื่อกี้บ้านมือหนึ่งโอกาสที่จะได้100เนี่ยค่อนข้างเยอะเยอะมากส่วนใหญ่แล้วจะได้100หมดนะคะแต่ถ้าเป็นบ้านมือสองอ่ะส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้100นะจะอยู่แค่ 80-70 เท่านั้นเองนะคะมีแค่ บางโครงการหรือว่าบางหมู่บ้านเท่านั้นเองนะคะที่จะได้90นะคะ100เนี่ยไม่มีเลยนะคะในส่วนของบ้านมือสอง 100% ไม่มีนะคะ ในส่วนของบ้านมือสอง 100% ไม่มี ยกเว้นแต่ว่านะคะ ราคาที่ดินตรงนั้นน่ะมันปรับสูงขึ้นมากเลยจากเดิมนะคะก็คือมันเกี่ยวกับราคาที่ดินด้วยนะคะก็ตรงนี้ต้องเช็คอีกทีนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว 70-80% เลยนะคะบ้านมือสองจะกู้ไม่ได้ 100% นะคะแต่ถ้าหากว่าเขาบอกว่าดาว0 บาทหรือว่ากู้ได้100นะคะเพื่อนๆก็ต้องไปดูบางทีเขาก็จะใช้วิธีการที่ ให้ส่วนลดนะคะให้ส่วนลดเพื่อช่วย จริงๆแล้วเพื่อนๆต้องมีเงินดาวแต่ว่าเขาบอกว่าดาว0 บาทใช่ไหมคะก็แสดงว่าเขาอาจจะให้ส่วนลดนะคะให้ส่วนลดไปเต็มที่เลยนะคะ ให้ส่วนลดเพื่อ จ่ายเงินดาวแทนเพื่อนๆนะคะก็เท่ากับว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องจ่ายเงินดาวนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ บ้านมือสองก็เลยสามารถกู้ได้100เหมือนกันก็คือเขาเอา ในส่วนของ แคมเปญส่วนลดนะคะมา support ให้เพื่อนๆนั่นเองแต่ในส่วนของตัวบ้านเขาแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยบ้านมือสองเนี่ยมันกู้ไม่ได้100ค่ะ มันกู้ไม่ได้100นะไม่ได้ 100% ของราคาที่เขาขายนะคะ นอกจากว่าที่บอกเมื่อกี้ว่า 70-80% มันกู้ไม่ได้100แต่มันก็จะมี 20-30% ใช่ไหมคะที่กู้ได้100เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าของบ้านรายนั้นนะคะขายถูกนะคะขายถูกขายต่ำกว่าราคาตลาดก็เลยทำให้เพื่อนๆสามารถกู้ได้100นะคะอันนี้ในรายละเอียดจริงๆนะคะก็ต้องเช็คกันก่อนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าไม่แน่ใจหรือว่าไม่รู้ว่าจะเช็คยังไงนะคะก็ ให้เขายื่นสินเชื่อไปเลยนะคะหรือว่าถ้าเขาบังคับให้มัดจำก็มัดจำได้นะคะแต่ว่าเพื่อนก็ เน้นดอกจันเขียนดอกจันไว้ให้เขาเขียนหมายเหตุไว้บน ใบจองเลยนะคะว่าถ้ากู้ไม่ได้100หรือว่ากู้ไม่ผ่าน จะคืนเงินจองแค่นี้นะคะเพื่อนๆก็ ปลอด ก็มั่นใจได้ในระดับหนึ่งว่าถ้าหากว่าไม่เป็นตามคำโฆษณานะคะเพื่อนๆก็จะสามารถขอคืนเงินจองได้นะคะ งั้นเราก็มาสรุปกันตรงนี้นะคะว่า ถ้าเป็นกรณีดาว 0% นะคะ แล้วก็กู้ได้ 100% เนี่ยนะคะ ในส่วนของบ้านมือหนึ่งเนี่ยจะมากกว่าบ้านมือสองนะคะ แต่ถามว่าบ้านมือสองอะมีไหม มีค่ะ แต่ว่ามีไม่เยอะนะคะ อันนั้นต้อง ดูเป็นเคสๆไปนะคะ ต้องดูว่า ในราคาตลาดที่เขาขาย ราคาตลาดทั่วไปนะตอนนั้นน่ะราคาเท่าไหร่แล้วเขาขายได้ละแล้วเขาขายให้เราเท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่าเขาขายถูกผิดปกตินะคะ เพื่อนๆก็ อาจจะกู้ได้100นะคะ เพราะว่าเท่ากับว่ามันลดส่วนต่างไปแล้ว พอเข้าใจไหมคะ หลักการมันก็เหมือนกับบ้านมือหนึ่งเมื่อกี้อะค่ะ เหมือนกับบ้านมือหนึ่งเมื่อกี้เลยนะคะ อธิบายในส่วนของบ้านมือสองนิดนึงแล้วกันนะคะ ถ้าสมมุติว่า เป็นบ้านหลังนี้แล้วกันนะคะ แต่ว่าเป็นมือสองนะคะ แต่ว่าเป็นมือสอง ราคาอยู่ที่1,990,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่1,990,000 บาท เป็นมือสอง แบงก์ก็จะให้แค่ จริงๆแล้วให้แค่ 70-80% เนาะ อ่ะ เดี๋ยวคำนวณแป๊บนึงนะคะ เอาแค่ 70% เลยนะคะ เนี่ย ราคา1,990,000 บาท พอเป็นมือสองแบงค์ให้ 70% ราคามันจะอยู่ที่ 1,300,000 นะคะ จะมีส่วนต่างนะคะ จะมีส่วนต่าง จะมีส่วนต่างอยู่ที่ 597,000 บาทนะคะ จะมีส่วนต่างอยู่ที่ 597,000 บาท แต่ถ้าเขาบอกว่ากู้ได้100นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าเขาอาจจะ ขายเพียงแค่ 1,200,000 หรือ 1,300,000 เพราะว่าถ้าเขาขาย 1,300,000 นะคะ 1,393,000 บาทเนี่ยก็อาจจะขายราคานี้เลยก็ได้ 1,393,000 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกกว่าราคาตลาด อยู่แล้ว 30% นะคะ ก็แปลว่าเพื่อนๆก็สามารถกู้ได้100นะคะ แต่ว่าโอกาสที่จะซื้อบ้านมือสองที่มันราคาต่ำกว่าราคาตลาดเนี่ย มันก็มีน้อย แต่ถามว่ามีไหม มีนะคะ มี แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องหานิดนึงนะคะ ก็พอจะเข้าใจเนาะ งั้นวันนี้ก็ ลากันไปก่อนแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากโครงการหมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนซ์ ของเราไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ ปัจจุบันมีหลากหลายโครงการนะคะ สนใจโครงการไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ งั้นก็ลากันไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย